สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ไอ้เจ้าตัวมนๆนี่นะครับน่ารักดีครับ อันนี้ไอ้ตัวนี้มันดูแล้วมันเหมือนปลั๊กเลยนะครับ มันทำหน้าที่อะไรหน้าที่ของมันก็คือเป็น Wi-Fi repeater นะครับ นี้ Wi-Fi repeater นี่คืออะไรเราก็มาลองลองดูรูปนี้นะฮะ เราจะเห็นว่า repeater เนี่ยมันจะเป็นเป็นการซ้ำสัญญาณนะฮะก็คือทำให้ Wi-Fi เราเนี่ยมัน ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นอย่างสมมติว่าถ้าเราเตอร์เนี่ยเราอยู่คือในบริเวณบ้านเนี่ยอยู่กันหลายหลังนะครับ แล้วเราติดเราเตอร์ไว้ที่บ้านหลังนึงนะมีญาติพี่น้องกันเยอะอย่างเงี้ยนะครับแล้วอาจจะไม่ถูกกัน คือ ติดไว้บ้านนี้แต่ว่าแหมเด็กที่เก่งแบบหลานเราหรือ น้องเราพี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะ มีนะครับแบบไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรมากคุยกันขี้เกียจจะเซตให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี้ เราก็สามารถที่จะเอา สมมติบางทีเราก็ทนใช้มันใช้ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้สัญญาณอาจจะ อยู่ไกลนะครับทำให้ไม่ค่อยติดนะฮะ เรา ก็มีเพียงตัวนี้เราเอาตัวนี้เข้ามาอยู่ระหว่างนะฮะเนี่ยถ้าจะลักษณะก็คือว่าสมมุติว่าอยู่หลายชั้นหรือว่าอยู่ไกลสมมุติเราอยู่กันสองบ้านอย่างเงี้ยเราก็เอา repeater เนี่ยมาติดอยู่ตรงกลางนะให้มันบริเวณกลางๆหน่อยเพื่อขยายสัญญาณของเราเตอร์ นะครับให้มันไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้ ก็ก็ตัวนี้เลยนะครับนี่ง่ายๆอย่างเงี้ยเราหาปลั๊กแล้วเราก็ไปเสียบแล้วเซ็ตไม่ยากนะครับคือบางทีเราเราเราก็รู้สึกว่าอืม เซ็ตไม่เป็นเราไม่มีความรู้ทางด้านพวกนี้นะครับ จะไปพึ่ง ให้อ่าไอคนที่เซ็ตเป็นในบ้านเรามันก็ไม่ค่อยพูดกับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นผู้ใหญ่ นะฮะอาจจะถูกทอดทิ้ง <laughs> เด็กๆไม่ค่อยได้สนใจนะไม่ได้เราก็ขี้เกียจที่จะไปไปบอกอะไรแบบเนี้ยนะฮะเนี่ยก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแสดงการเซตให้ดูนะครับก็คือเราสามารถที่จะแหมบ้านเราบ้านห้องบ้านของเราคนแก่เนี่ยอยู่ไกล ไอไอเด็กที่มันหรือว่าลูกหรือหลานอะไรเงี้ยที่มันเซตเป็นนะครับแล้วก็ไอไอไอตัวเราเตอร์ตัวที่รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมามันอยู่บ้านนี้นะครับหรือหรือว่าสนามหน้าบ้านก็ได้นะมีแบบเราอยากจะไปนั่งเอา iPad ไปนั่งอยู่ที่สนามไกลหน้าบ้านมันไกลเราเตอร์นะจริงๆเราก็เอาไอ้ตัวนี้ไปเสียบอยู่ระยะระหว่างตรงกลางๆนะครับเพื่อขยายสัญญาณได้อีกเท่าหนึ่งนะฮะอีกอีกระยะหนึ่งนะฮะมันก็มีประโยชน์นะครับตัวนี้ นี้เรามาดูว่าอ่ะทำยังไงนะครับเราเตอร์ปล่อยมันเลยครับแต่ว่าอาจจะต้องแอบถามอ่า น้องพี่หลานอะไรก็แล้วแต่ที่นั่นหน่อยว่าเออ ไอ้รหัสในการเข้าเนี่ยแต่ปกติเราเวลาเราใช้ iPad เราต้องรู้รหัสอยู่แล้วเพราะเขาต้องบอกเราทีนึงอะยังไงเราก็ต้องจดไว้อะว่าเออถ้าจะเข้าเราเตอร์เนี่ยรหัสอะไรนะครับก็แค่นั้นเองนะฮะเราเอารหัสเนี่ยมาใส่ เราก็จะสามารถแล้วเอานี่เสียบนะฮะสมมุติว่าสมมุติว่าตรงนี้ ปลั๊กเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านกับ บ้านเรากับบ้านเขาหรือว่าระหว่าง เราเตอร์กับสวนที่นั่งเล่นนะครับหรือว่าอยู่ระหว่างชั้นเราอยู่ชั้นบนใช่ แล้วแล้วเราเตอร์มันอยู่ชั้นล่างเงี้ยนะครับเราก็ สมมุติว่าตรงนี้เป็นกึ่งกลางนะฮะเราก็พอซื้อมาปั๊บเราก็มาเสียบ แล้วก็ปุ๊บนะฮะแล้วก็เปิดสวิตช์เนี่ยนะฮะเปิดสวิตช์เนี่ยเสียบแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเสียบพอเริ่มเสียบปั๊บเนี่ย เราก็ มา setting นะครับที่ที่ setting ของ iPad iPhone อะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับ เราก็กดจึ๊บนะครับขึ้นมา แต่เดิมเนี่ยจริงๆมันต่ออันนี้ต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับแต่ว่าจริงๆสัญญาณตอนนี้เต็มอยู่เพราะว่า มันอยู่ใกล้แต่สมมติว่าถ้ามันสัญญาณมันไม่ค่อยเต็มเลยอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเราไปนั่งอยู่หน้าบ้านไกลๆแล้วเนี่ยในสวนเนี่ยมันสัญญาณไม่ค่อยเต็มเนี่ยเราเราเอานี่ไปติดอย่างเงี้ยมันจะได้นะฮะเราก็จะเห็นนี่ขึ้นมาแล้วพอเสียบก็จะเห็น Wi-Fi Wi-Fi repeater นะฮะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมาไม่มีล็อก password อะไรนะครับก็เพื่อให้เรา setting นั่นเองนะฮะเราก็มากดเลยจึ้งเข้าไปนี่ นะครับ จริงๆอ่าเขาจะมี คู่มือมาให้ด้วยนะครับมีคู่มือมาให้ด้วยแต่ว่าผมพูด ง่ายไปเลยนะครับจริงๆแบบว่าบางทีเราอาจจะไม่กล้าซื้อเพราะว่าคิดว่าเซตยากเซตแบบเราเตอร์นะฮะจริงๆมันเซตง่ายมากเลยเราแอบไม่เราทะเลาะกับไอ้ไอ้ลูกหลานอะไรนั่นไม่ค่อยคุยกันหรือว่าพี่น้องไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยอยากจะรบกวนนะฮะแล้วก็นี่อันนี้เลยเพราะยังไงเราก็ต้องรู้รหัสจากที่เราจะใช้อ่า iPad อยู่แล้วนะครับเวลาเข้า network นี่ต่อแล้วพอต่อแล้วเนี่ยเราก็กลับไปที่หน้าเว็บนะครับ Safari เว็บเนี่ย ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยในคู่มือจะบอกไว้นะครับก็คือว่าให้ใส่ หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปด จุดสิบ จุดหนึ่งนะครับคือคืออันนี้เขาบอกไว้ในนี้ครับว่าเริ่มต้นเนี่ยให้ใช้อย่างนี้นะครับพอเราเสียบไปนี่แล้วนะครับเราก็กดจึ๊บเข้าไป นะมาเลยครับก็คืออันนี้มันคุยแล้วคุยแล้วเราก็ใส่นะครับ อ่า password นะครับซึ่งในในคู่มือจะบอกไว้นะครับ อ่าให้ใส่แอดมิน Admin Password เริ่มต้นก็เป็น Admin นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแสดงกันครับ Admin ครับ เสร็จแล้วเราก็ go หรือ submit ก็ได้ตรงนี้นะครับ อ่า เข้ามาแล้วนะครับ นี้เราก็ไปที่ home home page ตรงนี้นะครับ home page เราก็จะเห็นหน้านี้มาแล้ว เราก็มาดูที่ set password time time zone นะครับ นี่เราจะเห็นว่าเอาเมื่อกี้มือไปโดนตรงนี้แล้ว password นะครับ เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเข้ามา admin admin เนี่ย เราอาจจะเปลี่ยน password ของตัวนี้ได้นะครับ เราก็ใส่เป็น admin ตัวใหญ่ตัวเล็กมีความหมายนะครับ admin แล้วก็ password เราก็เลือกเอาครับ ใส่ แต่ว่าเวลาใส่แล้วเราก็ควรจะจดไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะจะจะมาใช้ในการเซตตัวนี้ แต่แต่จริงๆแล้วเราสามารถถ้าเราลืมจริงๆ เราก็มากดปุ่ม reset นะฮะตรงนี้ กดคาไว้ ห้า วินาทีนะครับ มันก็จะ reset ตัวเองนะครับ ไฟมันจะมีไฟกระพริบ แล้วก็เหลือเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยครับ ก็ก็มาทำใหม่เหมือนกับเราซื้อมาใหม่นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเอ่อ reset ได้ถ้าเราลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไม่เปลี่ยน password นะครับ ใช้เป็น admin admin เพราะว่านี่เป็นตัวอย่างนะครับเเวลานะครับ ก็ควรจะเซตสักนิดนึงให้มันเวลามันตรงกันนะฮะ time zone เนี่ยเราก็เอาจากคอมพิวเตอร์เลยเนี่ยจะจะมีอย่างนี้เราก็กดจบเข้าไปครับอ่าครับมันอันนี้มันตรงกันอยู่แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เวลา แล้วก็พอเสร็จปั๊บเราก็ apply นะครับ apply อันนี้เราก็มาใส่ใหม่ admin admin นะครับ อ่าคือเซตมีไม่กี่อย่างครับ นิดเดียวนะครับ นี้พอเราเซตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเข้ามาเซตตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราต้องการมันจะมีไอ้ตัวนี้ทำได้สองโหมด คือโหมด คือความสามารถมันทำเป็น repeater นะครับที่เราต้องการนะฮะในวันนี้กับอีกอันหนึงคือเป็น access point นะครับ access point เป็นยังไง repeater เป็นไงเรามาดูนะดูรูป ด้านซ้ายนี่คือสิ่งที่เราต้องการคือเป็น repeater ด้านขวานี่คือ access point หรือ เอ พี mode นะครับลักษณะที่มันต่างกันก็คือว่า repeater ของเราเนี่ยจะเป็นแบบขยายระยะทาง สมมุติว่าเราเตอร์เนี่ยวิ่งได้แค่ชั้นสองสมมุตินะระยะทางมันประมาณจริงๆประมาณร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าพอมีกำแพงมีอะไรอะไรก็แล้วแต่หรือมีขวางก็อาจจะลดลงมากว่านั้นนะครับทีนี้เราต้องการที่จะขยายอย่างเช่นว่าเราไปมีสวนอยู่หน้าบ้านนะฮะแล้วก็มีทำที่นั่งไว้สำหรับนั่งเล่นอย่างเงี้ยมันไปไม่ถึงเราก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะไปเสียบปลั๊กไว้ตรงกลางทางนะครับ ประมาณกลางทางเนี่ยมันก็จะได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยหรือว่าบ้านสี่สี่ห้าชั้น เราก็เอาเนี่ยไปไว้ ตรงชั้นที่สองนะครับ มันก็ไกลขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าเรามีบ้านอยู่หลายหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ บ้านของบ้านหลักเนี่ย ที่มีคนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็ติดเราเตอร์ไว้แล้วเราก็ไปขอใช้ ตอนนี้พอจะอะไรเราก็เกรงใจนะครับ หรือว่าอาจจะบางทีบางบ้านอาจจะไม่ถูกกันนะครับ พี่น้องไม่ถูกกันก็มีเยอะนะครับ คือคือไม่ค่อยอยากจะพูดนะถามขอแค่ access เขาก็ให้ password มาอ้าวเข้าไปนะครับ เราเราก็ต้องการแค่ตัวนั้นแหละครับ คือ password ของเราเตอร์ แล้วเราก็เอาไว้ตัวนี้มาเสียบ นะระหว่างทางเราก็จะได้สัญญาณแรงนะครับ ไม่ต้องไปแบบโอ้โหอยู่ไกลแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีจะไปบอกให้เออช่วยทำให้สัญญาณดีหน่อยก็เกรงใจนี่เราเอาไว้นี่เลยนะครับ ตัวนี้อ่าพูดพูดไปเยอะ อันนี้ก็คืออันนี้คือโหมดที่เราต้องการคือ repeater แต่ว่าถ้าเราถ้าอีกโหมดหนึ่งคือเป็นโหมด access เอ พี access point mode เนี่ยหมายถึงว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนเราเตอร์นะครับ จะมีมันจะให้สัญญาณ มาแล้วเราก็ต้องทำตัวนี้มันคล้ายๆเป็นเราเตอร์นะครับ แต่ว่ามันจะเอาไอ้ไอ้ช่องนี้นะครับ ต่อเป็นสายสายแลนเนี่ยเข้ากับเราเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาเราเวลาเราใช้งานก็คือมองมันเป็นเราเตอร์นะครับ แต่คือเอ่อคือมันจะมันจะแยกกันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้า repeater เนี่ยไอ้ตัวนี้มันมันเหมือนเรา เป็นตัวตัวซ้ำสัญญาณนะครับ เพื่อให้ไกลขึ้นนะครับ นี่มีสองอย่างซึ่งเราเราเราจะใช้ repeater mode นะครับ ตอนนี้ เราก็กลับมาดูนะครับ ตอนนี้เมื่อเราจะเลือก repeater นะครับ เราก็มากดตรงนี้เลยนะครับ set repeater นะฮะจึ๊กเข้าไปนะครับ มาแล้ว อ่ามันก็จะหาเราเตอร์นะครับ นี่เราเตอร์นี่เราเตอร์เนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกมีปุ่มตรงนี้นี่เลือก เสร็จแล้วเราก็มาใส่ key ซึ่งเนี่ยก็คือ key ที่ อ่าเวลา iPad iPhone อะไรเนี่ยจะต่อเราเตอร์เนี่ยก็คือ key ตัวเดียวกันเนี่ยเราก็มาใส่นะครับ เราก็อันนี้เลขนี่ผมทำมาเพื่ออการการเรียนการสอนนะครับ เราก็ใส่อันนี้ตอนนี้เซตเราเตอร์ไว้เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 แปดตัวนะหนึ่งแปดตัวนะครับ เราก็ apply นะครับ จึ๊กเข้าไป นะครับ รอสักครู่หน้าเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่านี่ เป็น repeater mode นะครับใน Facebook มา <laughs> อันนี้ O O อ่า Home อ่า connect ไปยังเราเตอร์นะครับ แล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เสร็จสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าตอนนี้เนี่ย เราเตอร์เอ่อ repeater ตัวนี้มันได้ถูกเซตใหม่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปล็อกเข้ามาใหม่นะครับ คือถ้าเราไป ไปไปกดอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ทำงานแล้ว เพราะว่ามันหลุดไปแล้วนะครับ เราต้องเข้ามาใหม่ นะการเข้ามาก็คือมา setting ตรงนี้ นะครับ นะเราต้องเข้า repeater ใหม่แล้วอันนี้มี password แล้วด้วยนะครับ ซึ่งเป็น password ตัวเดียวกับเราเตอร์นั่นแหละนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องถอดเราเตอร์ออกก่อน เอ้ย repeater เนี่ยตัวเนี้ย เอาออกก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ทำไมต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะว่า iPad เนี่ยมันยังจำมันเดิมอยู่นะครับ ที่เมื่อกี้เนี่ยต่อกันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันยังจำอยู่ทีนี้พอเราถอดปั๊บเนี่ยถ้าไม่ถอดนะครับ มันก็จะมามีปัญหาค้างๆตรงนี้มันจะค้างๆ ซึ่งถ้าเราปิดสวิตช์นะครับ ปิดสวิตช์ป๊อกแป๊กเนี่ยนะครับ หรือว่าเราถอดออกนี่เราถอดเอาให้เห็นกันเลยนะครับ แล้วใส่เข้าไปใหม่เนี่ยอ่ามันก็จะ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ให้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 มันขึ้นมาทำงานก่อนนะครับ ให้มันขึ้นมาทำงานก่อน แป๊บหนึ่ง นะไอ้ตัวนี้เราก็ไปไปติดตั้งระหว่างทางนะครับ อย่างว่าเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยเซตง่ายอย่างนี้เลย เหมือนกับเอา iPad มาเซตอ่ะเหมือนเราซื้อ iPad มาใหม่แล้วเซตแบบเดียวกันอย่างนั้น คล้ายๆอย่างนั้น นะครับ นี่มาแล้วเราก็กดตึกเข้าไปนี่ แล้วก็ใส่ password ของเราเตอร์นั่นแหละนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็คือว่าเห็นไหมเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแป๊บนึง อ่ะเรียบร้อย อันนี้ก็ใช้เลยนะครับ เราก็เอา อ่าเนี่ยระยะอ่าพวกอันนี้เราก็ ใส่เป็น อ่าอะไรอ่ะเป็น Google ก็ได้ฮะ คือเราเริ่มต่อเน็ตแล้วไงนะครับ นี่ Google นะครับ นี่หรือว่าไป Facebook ครับ โดยที่สัญญาณตอนนี้ก็ระยะทางก็ไกลขึ้นนะฮะแล้วหมายถึงว่าสมมุติถ้าเราอยู่ห้องไกลเลยนะจากเราเตอร์เนี่ยสัญญาณอ่อนคราวนี้ก็สัญญาณเต็มแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ